คิวมิ้นท์เมยแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่ <laughs> วันนี้มาทำอะไรคะ
เล่นใส่สวนสัตว์
อ๋อมาที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ เรามาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ วันนี้แล้วเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไป ไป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  อันนี้จะเป็นค่าเข้าชมสวนสัตว์นะคะ ค่าจอดรถยนต์ห้าสิบบาท ผู้ใหญ่คนละร้อยสามสิบแล้วก็เด็กคนละสี่สิบบาทนะคะ ทั้งหมดก็สี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ภายในสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะนี้เรากำลังจะไปซื้อ อบัตรนั่งรถ รถไฟนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าชมสวนสัตว์นะคะ เป็นที่ที่ซื้อรถนะคะเช่าเป็นรถเช่ารถ อ่ารถกอล์ฟแล้วก็รถบัส ไอรถไอ รถไฟนะคะนี่ก็จะเป็นร้านค้า เดี๋ยวเราจะซื้อแวะซื้อน้ำก่อนก่อนที่จะไปนะคะ เราจะนั่งรถไฟคันนี้นะคะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ ค่าเช่าคนละเท่าไหร่นะคุณ
ค่าเช่าผู้ใหญ่สามสิบ เด็กสิบห้าบาท
ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบห้าบาทนะคะ
เข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง ซึ่งมีเนื้อที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ แบ่งออกเป็นสามโซนนะครับโซนการท่องเที่ยวโซนการศึกษาแล้วก็โซนวิจัย ต่อไปเข้าสู่โซนนะครับชมสัตว์ต่างๆพร้อมกัน เรียนท่านท่องเที่ยวทราบนะครับว่ารถของเราได้ขึ้นได้ทุกคันลงได้ทุกคันแล้วก็ทุกสถานีแบ่งออกเป็นเจ็ดสถานีให้นักท่องเที่ยวได้ชมสัตว์กัน นะครับ เด็กๆเห็นอะไรไหมลูกขวามือตัวใหญ่ๆเห็นอะไรไหมครับ
อะไรคะ
ตัวอะไรลูก
คิงคอง
นี่ทำไมเด็กเสียงผู้ใหญ่ใหญ่ อันนี้คิงคองลูกตัวที่สองเป็นอะไรครับ
อะไรคะ
อะไรลูก
ช้าง
ช้าง ตัวที่สามนะลูก
อะไรคะ เสา
เสาเอาเสาก็เสาลูก นะครับปั้นไม่ค่อยเหมือนไดโนเสาร์มันปั้นไม่นานแล้ว นะครับบางคนบอกขี้เกียจก็ว่านะ ว่านั้นเสียหายเลย
ขี้เกียจ
ซ้ายมือครับซ้ายมือจะเป็นนกฟลามิงโก้นะครับนกสวยงาม
ฟลามิงโก้
สีชมพูแล้วก็สีขาว
อันนี้จะมีทุกสวนสัตว์นะคะ
สีชมพูจะเป็นฟลามิงโก้คาริเบียนสีขาวนี่จะเป็นฟลามิงโก้ใหญ่ นกประเภทนี้ยืนขาเดียวครับนะครับไม่ใช่รูปปั้นนะครับตัวจริงเสียงจริงสำหรับนกฟลามิงโก้นกสวยงาม
โอ้ฟลามิงโก้
นะครับ ต่อจากนกฟลามิโก้เราชมตัวลีเมอร์หางแหวนกันซ้ายมือครับบนต้นไม้ก็มี บนหลังคาบ้านเล็กๆก็มีสำหรับลีเมอร์
นี่ลีเมอร์นะคะนี่จะเป็นตัวลีเมอร์
นะครับเป็นหนังเรื่องมาดากัสการ์
ตัวลีเมอร์
อันนี้หน้าตาคล้ายๆหมาจิ้งจอกนะครับเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับลิง
ลีเมอร์กำลัง
นั่น
นะครับ
ในบ้านน้อย
นอนอยู่อยู่ในบ้าน
เห็นไหมลูกในบ้านน้อยๆนะครับแล้วก็อยู่บนต้นไม้หางห้อยลงมาลูกเห็นไหม
อ่าบนหลังคานั่นน่ะ
อ๋อ
นะครับ เห็นไหมลูกเห็นไหมตัวเล็กเห็นไหมลูก
หางกำลังห้อยอยู่นะคะนะ
เห็นไหม
นะคะ
เห็น เห็นได้ยังลูก
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้
เว้ย
ไปชมหมีกัน
หางแหวน
หมีหมากับหมีควาย นักท่องเที่ยวจะลงชมหมีก็เชิญนะครับ
ชมหมีกันนะคะ
รถของเราที่ขึ้นได้ทุกคันลงได้ทุกคันแล้วก็ทุกสถานี นะครับ
อันนี้จะเป็นหมีนะคะจุดแรกที่เราจะชม
สถานีหมี
หมี
อันนี้สถานีหมีครับหมีหมาอยู่ทางนี้นะครับ
หมีหมา
หมีควายจะอยู่ด้านหน้า นะตรงนี้ครับซ้ายมือจะเป็นนกกาบบัว
อันนี้นกกาบบัว
อันนี้ได้มาจากสวนสัตว์เขาดินนะครับ
โอ้เยอะมาก
ชมนกประเภทนี้ชมกันยืนนะลูกเขาจัดระยะห่างได้เท่ากันช่องไฟนะครับช่องไฟมันเท่ากัน
อ๋อ
จะเป็นด้านบนหรือด้านล่างก็ตามทีนะครับสำหรับนกกาบบัว
นกกาบ
อันนี้ได้มาจากสวนสัตว์เขาดิน
เดินไปถึงสระว่ายน้ำ
ไอ้หนูจะลงตรงไหนบอกนะลูกเดี๋ยวตาจะจอดให้ลูก
ตามไปนะ
อ่ะต่อไปเลยครับต่อไปซ้ายมือจะเป็นแก้วมะคออกเหลืองอกเหลืองเหลือง ซ้ายถึงตรงนี้ลูกทางนู้นลูกทางนู้น
<laughs> ซ้ายของใครดิ
นี่ครับ ซ้ายของคนขับลูก
นก
นะครับอกเหลืองเหลืองเห็นไหมลูกแก้วมะคออกเหลือง
อกเหลือง อยู่ข้างในนะคะ
แล้วก็แก้วมะคอปีกเขียว
อื
เห็นไหมลูก
ม
แก้วเทาแอฟริกันตัวสีเทา
โอ้แก้วนกแก้ว
นกแก้ว
พิราบหงอน
แล้วก็นกพิราบหางแพนตัวสีขาวๆยามกระพือ้ปีกกระพือหางมันจะสวย
โอ อันนี้ พิราบหางแพนนะคะ
อันนี้ครับนกกระตั้วลูกเคยดูหนังในหนังการ์ตูนไหมลูกที่มันตายตอนจบในหนังการ์ตูนนะครับนี่ครับทุบใบออกหมดเลย
นี่กำลังสร้างอยู่นะคะอันนี้จะเป็นสถานีลิงจักจัก
ต่อไป
นี่จะเป็นแรดนะคะ
นู่นครับซ้ายมือท่านครับนักท่องเที่ยว
แรด
ใครจะลงชมแรดเชิญนะครับลงชมแรดเดินไปชมสิงโตขาวสิงโตแอฟริกา
นี่จะเป็นแรดนะคะ
นะครับ
แรดแรดแรด
อันนี้จะแรดนะลูก อันนี้จะเป็นแรดขาวนะครับนู่นครับแรดขาว
อ๋อแรดขาวอยู่ข้างในนู้นนะคะ
อันนี้จะเป็นชะนีมือขาว น่ารักน่ารัก
แรด
อันนี้ชะนีนะลูก ขวามือจะเป็นชะนี
นั่งกับพ่อวิวนะ วิวไม่มีเพื่อน
ซ้ายมือ
สิงโตขาว
เห็นไหมลูกนู่นนะครับนอนอยู่กันสองตัวในบ้านสี่เหลี่ยม
สิงโตขาวอยู่ไหน โอ้กำลังนอนอยู่ข้างในนะคะ
นะครับ
นู่น
นอนโอ้นอน
ตัวผู้จะสีน้ำตาลอ่อนตัวเมียจะสีขาว
นอน กำลังหลับปุ๋ยเลย
กำลังหลับปุ๋ยกำลังพักผ่อนเลย นี่ครับ
ไปสิงโตแอฟริกา
นี่ครับลูกสาวลงชมลูกสิงโตไหมลูกนะครับนักท่องเที่ยวก็พาลูกสาวลงชมลูกสิงโตไหม
ไปดูลูกสิงโตไหมคะ
ในนี้จะเป็นลูกสิงโตนะครับ
อ่าไปดูลูก จ้า อันนี้สิงโตนะคะ ว้าว สิงโตกำลังนอนหลับคุยเลยตัวใหญ่มาก โอ้ เอ้ยอันนี้ลูกมานอนพี่คิวดู เฮ้ยตัวใหญ่มาก
หาสิงโต
มิ้นมาดูมิ้น
อยากให้หาสิงโต
โอเคให้ตรงไหนล่ะเราไปให้ตรงไหน
ของตีแก
อาหารสิงโตนะคะ
แม่อยากให้บ้าง
จ้าจ้า ไปแล้วไปแล้วอาหารสิงโตนะคะ กำลังอ้าปากรอแล้วนะคะ ว้าวว้าว ดูดู ว้าย
ตังตัวเองเลยเหรอ
มันจะกินไหมนะ
ต้องใช้ตังตัวเอง
ดูดูถึงแล้ว ดูสิงโต ดูดูเนื้อไปถึงแล้วนะคะ ว้าว กับพี่คิวกำลังจะให้อาหารสิงโตนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่เป็นน่องไก่นะคะ นี่ก็จะวิ่งไปตามสายพานตรงนี้ โอ้กำลังนอนลอยฝั่งนู้นนะคะ คิวกำลังหมุนไปแล้วนะคะคิวกำลังหมุนไปแล้ว หมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว ให้อาหารสิงโตครั้งแรกของพี่คิวนะคะ โอ้มกำลังกินอยู่ลูก ดูดูจะกระโดด <laughs> มาแล้วมาแล้วคิวมาแล้ว หนึ่งสองสาม ว้าวเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับฮิปโปแคระ meerkat ครับสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายครับ
อาณาจักร
ของจระเข้น้ำจืดนะฮะจะลงชมด้วยครับผมนะฮะชมเสร็จแล้วก็รอรถตรงร้านค้าได้นะครับ
นี่จะเป็นจระเข้นะคะเป็นจระเข้น้ำจืดนะคะ มีไหมลูกอ้าวไปไหนอ่ะ โอ้อยู่ฝั่งนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นจระเข้น้ำจืดนะคะอ๋อนี่ไม่ใช่ฮิปโป ฮิปโปโปเตมัส เออกำลังนอนหลับ นอนแช่น้ำสบายใจเลย สบายใจเลย มันจะเป็นจระเข้ไปดูจระเข้กันค่ะ อันนี้จะเป็น
นี่ไงชาละวัน
ที่ลงไปดูจระเข้อู้ตัวใหญ่มากมิ้น กำลังนอนอยู่เลยนะคะนั่นโอ้นอนอยู่ข้างใน ตกลง โอ้โห ฝั่งนั้นก็เป็นฮิปโปนะคะกำลังนอนอยู่นะคะ อะไรลูก ตกใจอะไร จระเข้กำลังนอนอยู่ในน้ำนะคะ เข้น้ำจืด
น้ำจืดมันอยู่ตรงนั้นแม่
อันนี้จะเป็นเมียแคทนะคะ ว้าวนี่เมียแคท ว้าว จะขึ้นรถ ไปสถานีต่อไปนะคะ นี่จะเป็น อันดาบราอีกแล้วนะคะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าสวนสัตว์โคราชเลยหรือใหญ่กว่า นี่ตัวใหญ่มาก ว้าว มันก็จะเป็นอาณาจักรของนกกระจอกเทศนะคะ สัตว์ตัวนี้นะคะ คือ วอลบี้เผือกนะคะ ตัวนี้คือตัววอลบี้เผือก จะเป็นอาณาจักรที่เราเข้ามาเที่ยวชมนะคะ โอ้นี่จะเป็นเต่าเป็น วอลบี้เผือกนะคะ แร้ง
กินเนื้อกินผลไม้นะครับพวกนี้นะ
อาจจะเป็นนกแร้งนะคะ
อ่าตัวนี้ขนาดเล็ก อ้าวซ้ายมือดีกว่าครับผมเม่นใหญ่แผงคอยาว
นี่จะเป็นเม่นนะคะเม่น
เม่นใหญ่พวกนี้จะไม่สลัดขนนะครับกลางขนออกแล้ววิ่งชนเลยนะนะครับจะไม่เหมือนพวกเม่นเล็กนะครับเม่นเล็กจะสลัดขน
อ๋อเม่น
อันนี้ไม่สลัดขนนะครับกลางขนออกวิ่งชน
อันนี้เป็นสถานีแร้งนะคะอีแร้ง บอกว่าเมื่อก่อนแร้งเราจะเยอะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อ่าทีนี้จะพาไปดูนกแร้งตัวใหญ่นะครับทีนี้น้อง
มีแต่แร้งต่างประเทศ
อ่าทางด้านขวามือครับ เสาเหล็กด้านในเสากลางเนาะ ตัวตัวนี้อย่าเพิ่งดูเสากลางด้านในใกล้ๆกันแหละมองเข้าไปสูงเลยเกือบหลังคาเลย
โอ้ข้างบนหนุน
อ่าตัวใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลยใช่ไหมครับนกแร้งเรือว่าอีแห้งนะครับ
มองไม่เห็น
อ่าเราต้องดูขึ้นไปสุด ได้ไหมทันไหมเดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา นี่นี่มาแล้วตัวเล็กดูดิ
มาแล้วเดินมาแล้ว
มีตัวนี้แหละที่มันหลุดออกมาจากเพื่อนพอให้เราได้ดูอยู่ธรรมดาเขาปิดปรับปรุงนะครับตรงนี้นะ
เออ
เอาขวามือเราดีกว่าเราจะได้สบายใจตัวเล็กมาลายลูก ยินยังมาลาย เอาหน่อยอีกหน่อยนึงนี่ อ่าเห็นแล้วเนาะเห็นยังมาลาย
ม้าลายในกระจกเห็นไหมคะ
อ่า เห็นแล้วเนาะเอาไปต่อถ้างั้นไปต่อถ้าเจอแล้ว
ม้าลายในกระจก
อาใครเครียดนะจะเครียดหนักกว่าเดิมก็พอแล้วนะครับ
อะไรครับครับปิบาร่า
นี่ไงขวามือเราหนูยักษ์คาปีปาร่านี่ใกล้ๆเรานี่เองเป็นหนูไม่มีหางนะครับมาจากลุ่มน้ำอเมซอน
นี่หนูยักษ์คาปิบาร่า
น้ำหนักเต็มที่ของเขาจะอยู่ที่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเลยนะครับเขาชอบตกเป็นเหยื่อของไอ้งูยักษ์อนาคอนดาตัวนี้
โอ้เป็นตก ตกเป็นเหยื่อของ งูยักษ์ ไหนคาปิบาร่านะคะ
เขาเรียกว่าฟ้าน
สนานีของ
นี่แหละสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ชอบออกมาก้อยกินลาบกินกันนะครับที่ชาวอีสานก็ชอบพูดก้อยฝันก้านคอยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นสัตว์สงวนเรียบร้อยแล้วนะ อ่าภาษานั้นเขาเรียกว่าเก้งนะลูกภาษาไทยเก้งเผือกเก้งแดง
ฟาน
ภาษาอีสานก็ฟานนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเรากวางดาวนี่กวางดาว
กวางดาวนะคะนี่จะเป็นกวางดาว
พวกกวางตัวผู้ตัวเมียดูยังไงรู้ไหมครับ ตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขานะ ตั้งท้องเจ็ดถึงแปดเดือนออกลูกครั้งละหนึ่งตัวนะครับ
ให้อาหารมันไหมลูกเดี๋ยวแม่พาไปให้อาหาร จะเอาอีกอันไหมล่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะวิ่งไปหามินนั่นแหละ นี่มันไม่กล้าให้หรอกลูก มาแม่ถือให้ไหม โอ้กินแล้วกินไหม โอ้โหวางวางพื้นนั่นกินไหมไปหมดเลย อ่านี่สัมผัสได้เว้ยเว้ยสัมผัสได้ ระวังนะพี่ทิวระวังนะพี่ทิว ให้ตัวอื่นกินด้วยให้ตัวอื่นกินด้วยเอามือป้อนมันสิคะ มือมาป้อนมันสิคะ สัมผัสได้สัมผัสได้ อันนี้น้ำร้อน เยอะเลยตัวนั้นกินไหมตัวเล็กกินไหมตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อย เล็กตัวน้อยโอ้ ของพี่มิ้นไหม กินไหม โอ้ โอ้ย เหยียบขี้แล้ว ขี้แล้วเหยียบขี้แล้วเหรอคะ อาหารหมดแล้ว อาหารหมดแล้วอร่อยไหม
กินกิน
มาอันนึง
เอามาเดี๋ยวเอาถาดไปเก็บเอง
นี่อาณาจักร ของกวางซิก้านะคะสัมผัสได้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลย กวางซิก้า จะเยอะอยู่ที่ประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนาม
เลยจ้า กวางปลากวางปลา จ้า ตัวผู้จะมีเขานะจ้า ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ มั่งนะจ้า จ้า ละมั่งพม่าจ้า กวางพม่าลูก มินกระบะ มินกระบะ เบิ่งมันเหลียวเบิ่งหน้าคนอ้วนบ่เนี่ยเอ๊ะมันตัวยังร้อนวะ
ละมั่ง
นี่ล่ะ
ของพม่า
ตัวอะไรวะวะเตีย หูจะค้นบ่ถามมันเลย หูจะค้นบ่ วะเตีย บายบายจุ๊บจุ๊บ
จะเป็นจุดชมสกายวอล์กนะคะสกายวอล์กจะอยู่ด้านบนนู้นนะคะ ของสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ จุดของสกายวอล์กนะคะ โอ้ยีราฟกำลังมาเลย ไปให้อาหารยีราฟด้วยนะคะ อ้าว ไปดูกันค่ะเมยดู ยีราฟ ยีราฟคอยาว โอ้โหจุดนี้ โอ้
นี่เลย
ว้าว
ได้นะครับ
นี่ยีราฟนะคะ
นี่ไงมัน
นี่จะเป็นให้อาหารยีราฟนะคะ โอ้ ว้าว
ว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้อย่าเพิ่งเข้าไป
พี่มิ้นมาป้อนกับพี่คิวมาป้อนใกล้ๆสิลูก
นี่เอาตะกร้าเอาเอาเดียวเอาเดียว ทีละคนทีละคนนี่เอาตัวนี้ เอาตะกร้าก่อนเข้าไป
ใหญ่มากเลยนะคะ
แต่อันนี้ตัวใหญ่มาก ไม่ลูกมันไม่ได้กิน
โอ้นี่จะมีนกกระจอกเทศด้วยมีม้าลายตรงนู้นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสกายวอล์กนะคะ
ดูสิว่ามันกิน
ด้านบน
อ่าแม่นางตัวเล็ก
สกายวอล์ก โอเคตัวใหญ่มากเลยนะคะ เป็นนกกระจอกเทศด้านล่าง อ่าสำหรับสวนสัตว์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะจริงๆมันจะมีช้างด้านบนอีกนะคะจุดขึ้นให้ไปชมช้างอีกแต่เราไม่ได้ไป นะลูกเนาะพอแค่นี้พอพี่คิวเหนื่อยแล้วสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปสวนน้ำต่อกันเลยค่ะ